ใครอยู่ทีมนี้มั้ง
มิวสิกวิดีโอที่เห็นอยู่ในสังคมออนไลน์ขณะนี้เป็นการแสดงศักยภาพของแก๊งยาเสพติดที่มีชื่อว่าโอรส ซึ่งหลังจากมีการแพร่ภาพนำเสนอในสื่อต่างๆภายในวันเดียวมีผู้ชมเข้าชมคลิปนี้ถึง แปดแสนห้าหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบสาม ครั้ง ผลงานที่แก๊งโอรสนี้สร้างไว้ล่าสุดคือเมื่อวานนี้โดยนายบุญยฤทธิ์หรือคิวด้วงไพรอายุยี่สิบสองปีก่อเหตุยิงดาบตำรวจสนิทริ้วทองชุ่ม
ตลอดแล้วใช่ไหม ผลมาจาก จากที่พักที่ห้อง
ผู้บังคับหมู่งานจราจรสถานีตำรวจนครบาลบางยี่ขันเสียชีวิต
เยอะต่อกับใคร
ภาพในคลิปมีการโชว์สมาชิกแก๊งตามสถานที่ต่างๆ พร้อมด้วยอาวุธที่ครอบครองแถมยังโชว์ผลงานการก่อคดีฆ่าผู้อื่นย่านรามคำแหง ประกอบกับบทเพลงที่ส่อไปในทางท้าทายกฎหมายบ้านเมือง
นี้หาซื้อได้ง่ายมาก
ทั้งนี้นายแพทย์ทวีเสรีรองอธิบดีกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขกล่าวถึงกรณีแก๊งโอรสซึ่งเป็นแก๊งค้ายาเสพติด ที่สมาชิกแก๊งมักสักลวดลายเต็มตัวพกปืนถ่ายรูปพร้อมทั้งจัดทำคลิปประกอบเสียงเพลงเป็นของตัวเองและนำมาเผยแพร่ตามเว็บไซต์เพื่อประกาศศักดาของแก๊งว่า คนกลุ่มนี้ไม่ได้เป็นโรคจิตแต่เป็นพวกอันธพาลมีพฤติกรรมต่อต้านสังคมแต่ถ้ารวมกลุ่มกันทำผิดกฎหมายก่อคดีก็เป็นอันตรายต่อสังคมเช่นกัน ส่วนการที่แก๊งนี้สักเต็มตัวรองอธิบดีกรมสุขภาพจิตบอกว่าน่าจะเป็นความเชื่อที่ทำให้พวกเขาดูขลังน่ากลัวซึ่งพฤติกรรมต่อต้านสังคมนี้เกิดจากสภาพทางสังคมการเลี้ยงดูตั้งแต่วัยเด็กการคบเพื่อน คนพวกนี้จะไม่ยินดีที่จะรับการรักษาเป็นเรื่องยากมากที่จะมารักษาตัวเพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ป่วยทางจิต อย่างไรก็ตามหากจะแก้ปัญหาคนที่มีพฤติกรรมเช่นนี้ต้องเป็นนโยบายระดับชาติคือเริ่มดูแลตั้งแต่ระบบการเลี้ยงดูครอบครัวและการคบเพื่อน ภควัฒน์ โฉมศรี เดลินิวส์ทีวี รายงาน